สวัสดีครับอะไรดีบุรีรัมย์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านม่วงเจริญนะครับเรามาพบกับผู้ประกอบการนะฮะเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนะฮะเราไปพบกับหนึ่งกลุ่มนะฮะเป็นกลุ่มผ้าไหมนะครับที่บ้านม่วงเจริญนะครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะได้ทราบครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางพุฒศรีวงศามาจากกลุ่มทอผ้าไหมบ้านห้วยหินค่ะ
ครับผมผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มมีอะไรบ้างครับแม่
มีผ้าสิ้นตีนแดงผ้ามัดหมี่ แล้วก็มีผ้าพันคอค่ะ
อ๋อครับได้ยินว่านะฮะผ้าไหมของทางบ้านนะครับเป็นผ้าไหมเลี้ยงเองทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะครับท่านใดสนใจนะฮะสั่งซื้อหนึ่งชิ้นหนึ่งกลุ่มนะฮะหนึ่งชิ้นหนึ่งผืนท่านผู้ชมสามารถช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนได้หลายร้อยชีวิตเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจติดต่อสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรนะฮะศูนย์
ค่ะ
แปด เก้า ห้า สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะท่านผู้ชมนะหรือติดต่อไปที่ Facebook คุณแม่ได้เลยนะครับ Facebook อะไรครับ
อ่า พุฒศรีวงศาค่ะ
อ่าพุทธศรีวงศานะท่านผู้ชมเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวทางแอดมินของเรานะครับอ่าใส่ Facebook ติดต่อนะฮะผู้ประกอบการให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ